สวัสดีครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ วันนี้ก็จะมาดู การสูบน้ำเข้านานะครับ ครับ ก็น่าจะเป็นโควต้านะครับ ไม่แน่ใจว่าจะกี่แรงนะครับ เอาไว้สูบ ท่อสั้นๆนะครับ นี่ครับท่อนี้ก็ประมาณ แปดคูณสิบนะครับ เอาไว้สูบเข้านานะครับเครื่องเล็กนะครับ อ๋อนี่ก็ต้องสูบส่งมาจากของใหญ่อีกนะครับอีกเครื่องนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูนะครับเครื่องนึงนะครับสูบส่งมานะครับ หรือสูบสองต่อนะครับ ถึงจะได้เข้านานะครับ ก็ น้ำออก ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่ามาไม่ทันนะครับเพราะว่าต้องสูบส่งมาอีกท่อนึงนะครับ เดี๋ยวจะไปดูอีกเครื่องนึงนะครับ ต้องสูบสองท่อนะครับ สูบจาก คลองนู้นนะครับมาเข้าคลองซอยนะครับคลองใหญ่นะครับมาเข้าคลองซอย แล้วถึงจะเข้านานะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกเครื่องนึงนะครับที่สูบส่งเข้ามานะครับสูบ ส่งเข้ามาในคลองนี้นะครับคลองซอยนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกเครื่องนึงครับ แปลงนี้ก็สิบแปดไร่นะครับ ข้าวก็ประมาณยี่สิบวันได้นะครับ ครับนี่ก็ สูบ จากคลองนี้นะครับส่งไปนะครับส่งไปคลอง ที่สูบน้ำเมื่อสักครู่นะครับ นี่ก็จะเป็นใช้ท่อแปดคูณสิบหกนะครับก็จะ ลึกหน่อยนะครับ แล้วก็สูบทำเป็นวงเลยนะครับแล้วก็ทำท่อลอดถนนไปนะครับ ดูครับลอดถนนนี้ไปเลยนะครับ สูบนี้นะครับส่งเข้าไป คลองซอยนะครับแล้วก็ สูบเข้านาอีกครับเครื่องเมื่อสักครู่ก็สูบเข้านานะครับ นี่ก็จะเป็น มิตซูบิชิ เอฟ สิบสี่ นะครับ นี่สิบสี่แรงครับ ใช้ตัวลากนะครับ ก็จะค่อนข้างลึกหน่อยนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ค่อยๆดูดนะครับ ก็เต็มสายพานก็ใช้มี ตอกหลักแล้วก็ ขันจะน็อกเอานะครับทั้งท่อแล้วก็เครื่องนะครับ นี้ก็มีหลายเจ้านะครับ ก็ผัดกันสูบนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเก็บแต่เครื่องไว้นะครับท่อก็ไว้แถวนี้นะครับ น้ำก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ คลองก็ไม่ค่อยเยอะนะครับ ต้องผัดกันสูบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกด ติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ